สถาบันการพละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ วิดีทัศน์สื่อการสอนวิชาเพลงประกอบท่าทาง ซึ่ง สื่อการสอนวิชาเพลงประกอบท่าทางนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนในวิชา การใช้เวลาว่างและนันทนาการเบื้องต้น ของหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต ของคณะศึกษาศาสตร์ ของสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตชุมพร ซึ่งการเรียนการสอนนั้นจะต้องมีการสอนร้องเพลงเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ เด็กเกิดการพัฒนาในเรื่องของเสียงร้องและก็ทำเสียงให้เข้ากับเสียงดนตรี ที่ท่านจะได้ชมนี้นั้นเป็นวิดีทัศน์ที่ ทั้งเนื้อร้องทั้งท่าทางนั้นนักศึกษาเป็นคนคิดขึ้นเองทั้งสิ้น สื่อการสอนวิดีทัศน์เพลงประกอบท่าทางนี้จะได้นำไปเผยแพร่ให้กับสถานศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระดับอุดมศึกษา ประถมศึกษา หรือมัธยมศึกษา ตลอดจนผู้จัดการฝึกอบรมสามารถนำเอาไปใช้ในการฝึกอบรมได้ บัดนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ วิดีทัศน์สื่อการสอนเพลงประกอบท่าทางได้เลยครับ
แจ่มใสดำรงมั่นผูกพันใจ ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เป็นที่หนึ่งในสากล
สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนนักศึกษาที่น่ารักทุกคน กับผมนายธีรพิชชัยสาลี
ดิฉันนางสาวสาวิตรีค่ะ
วันนี้ผมจะมาสาธิตเพลงพัดลมนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังสองเที่ยวนะครับ3 4พัดลมมันมีแต่หัวแล้วมันมีแต่ตัวมันมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้า พัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง พัดลมมันมีแต่หัวมันมีแต่ตัวมันมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้า พัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง ต่อไปนะครับเพื่อนๆลองตามทีละวรรคนะครับ3 4พัดลมมันมีแต่หัวแล้วมันมีแต่ตัวแล้วมันมีแต่หน้า
พัดลมมันมีแต่หัวมีแต่ตัวมีแต่หน้า
พัดลมมันชอบสายหน้า
พัดลมมันชอบสายหน้า
ลมมันชอบสายหน้า
พัดลมมันชอบสายหน้า
เวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง
เวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่า
ร้อนจัง
ร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง
พัดลมมันมีแต่หัวมันมีแต่ตัวมันมีแต่หน้า
พัดลมมันมีแต่หัวมันมีแต่ตัว
พัดลมมันชอบสายหน้า
พัดลมมันชอบสายหน้า
มันชอบสายหน้า
พัดลมมันชอบสายหน้า
เวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง
เวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง
เขาว่าร้อนจังร้อนจัง
เวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง
ต่อไปเพื่อนๆร้องพร้อมๆกันนะครับสองเที่ยว3 4พัดลมมันมีแต่หัวแล้วมีแต่ตัวแล้วมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้า พัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง เขาว่าร้อนจังร้อนจัง พัดลมมันมีแต่หัวแล้วมีแต่ตัวแล้วมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้า พัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง เอาต่อไปจะเป็นท่าทางประกอบนะครับ สาธิตให้ดูนะครับ พัดลมมันมีแต่หัวมันมีแต่ตัวมันมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้า พัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง นะครับเพื่อนๆร้อง สองเที่ยวนะครับเดี๋ยวจะเต้นให้ดูนะครับ3 4พัดลมมันมีแต่หัวมันมีแต่ตัวมันมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้า พัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง ลมมันมีแต่หัวมีแต่ตัวมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้า พัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง ครับเพื่อนๆลุกขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเต้นท่าทางประกอบด้วยครับ3 4พัดลมมันมีแต่หัวแล้วมีแต่ตัวแล้วมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้า พัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง พัดลมมันมีแต่หัวมันมีแต่ตัวมันมีแต่หน้า พัดลมมันชอบสายหน้าพัดลมมันชอบสายหน้าเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจังเวลาเขาว่าร้อนจังร้อนจัง ขอบคุณครับ